สวัสดีครับพบกับผมช่อง FTN ฟาร์ม ช่องของคนรักวัวของทุกท่านมาแล้วนะครับ นี่บรรยากาศที่คุ้นเคยเช่นเคยนะครับผม อยู่กับฟาร์มหมูของคุณตานะครับ
ยังไม่ได้ให้มันกินข้าว
เพียงคุณเป็นคนเลี้ยงวัวนะครับ เราคือเพื่อนกันนะครับผม
นี่ไม่ใช่ลูกมันนะ
ครับ
มันไปแย่งกินนมแม่ท้องอ่ะจะเดี๋ยวจะหมดน้ำนมก่อนคลอดอ่ะ อันนั้นคลอด <laughs> แม่สาว
ครับ
คลอดได้2 อาทิตย์แล้ว
ครับผม
เดี๋ยวก็ตอนแล้วเนี่ย
คุณตาสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม
นี่คุณตาวิเชียรนะครับผมวันนี้แต่งตัวหล่อมากครับ
เฮ้ยรออะไรเพิ่งจะอาบ่น้ำเสร็จ
นี ครับผม
<laughs>
เห็นตาว่าตาจะไปขึ้นบ้านใหม่ของลูกสาวด้วย
โอ้ แกซื้อบ้านอยู่กรุงเทพ
นี่
หาเวลานี่จะหาคนเลี้ยงวัวแทนนี่
ครับผม
ตายังคิดหนักว่าเอ๊ะจะไปยังไงได้เนาะ
นี่ครับผม
ก็ลูกบอกว่าถ้าพ่อไปได้จะมารับ
ครับ
แล้วก็หาวันก่อนเป็น ยังไงอ่ะเป็นวิทยากรเดินไอ้นั่นอ่ะเขาจ้างไป บรรยายเยอะแยะแกได้ตังค์
ครับผม
แกมีเงินทุกวัน แก สบายแล้วแกเรียน
อยากให้ตาเล่าความภาคภูมิใจของลูกสาวคนนี้นะตา
เอาก็ดีตาก็ดีใจอ่ะที่ตาไม่ได้ส่งเขาเรียนมาก ราชภัฏที่สำนักแม่ชีไทยเพชรบูรณ์น่ะ
ครับผม
เสร็จแล้วแกก็ ไปเรียนอยู่กรุงเทพแกก็เป็นครูรับจ้างสอนน่ะนะ
ครับ
แกก็เรียนต่อจน จบอะไรอ่ะปริญญาเป็นปริญญาโทก่อนแล้วก็ปริญญาเอกแหละแต่นี่แก เรียนของไอ้เนี่ย
ครับ
โรงเรียนของไอ้ศรีนครินทร์วิโรจน์น่ะ
ครับผม
เขาก็บอก ลูกสาวตาเรียนโรงเรียนไม่ดีมั้งถึงเรียนจบสูงตาก็ไม่รู้ <laughs> ของประเทศอ่ะเนาะ
ครับผม
โรงเรียนนั้นมันของประเทศอ่ะ
ครับ
ขนาดไปรับปริญญามีแต่คนว่าอู้ตามีความสามารถส่งลูกเรียนน่ะ แต่ตาก็ไม่รู้เรื่องอ่ะลูกมันก็เรียนเองอะนะ
ครับผม
ก็เหมือนมีบุญของตานะ
นี่
ก่อนเขาโทรมาบอกพ่อ ไอ้มาขึ้นบ้านใหม่หนูได้ไหม
ครับ
เขาซื้อแล้ว หลังตั้งหลายล้าน 6-7 ล้านนู่นน่ะ
นี่ผมเชื่อว่า FC หลายๆท่านนะครับผมยังไม่รู้เลยว่าลูกคุณตาเนี่ย จบสูงมากนะครับผม
เอ้าเขาเรียนดีแต่เสียอย่างเดียวแต่งงานแล้วไม่มีลูก
ครับผม
ตาก็หมดอนาคตและหลาน
<laughs> ครับผม
<laughs> แฟนเขาก็เป็นพอ
ครับ
อยู่เพชรบูรณ์นู่น
นี่โอเค คุณตาครับวันนี้เป็นคำถามจาก FC เลยเขามองเรื่องราคาวัวในตลาดตอนนี้คือมัน ไม่สม่ำเสมอมันผันผวนเยอะเหลือเกินเหมือนกับตลาดหุ้นเลยอะไรประมาณเนี้ย
เอาของมันเริ่มหมดเมื่อเริ่มแพง
เดี๋ยวถูกเดี๋ยวแพงขึ้นอยู่นั่นแหละตา
เอาก็มันหมดมาหาไม่มีไม่ว่าของอะไรอ่ะ ถ้ามันหมดก็แพง
ครับ
ถ้ามันเยอะก็ถูก
อยากให้ตาพูดถึง ถ้าเราอยากจะเข้าร่วมกลุ่มสหกรณ์หรือว่าอะไรแบบเนี้ยมันจะดีกว่าไหมอะไรเงี้ยราคามันจะแข็งแรงกว่าไหมอะไรเงี้ย
มันก็ดีแต่ว่าเราต้องเลี้ยงให้มันได้มาตรฐานแบบเขาอ่ะ แต่นี่ถ้าเลี้ยงแบบตาตาเข้ากับเขาไม่ได้อ่ะ
เราต้องจริงจังมากกว่าปกติ
ไอ้นั้นมันต้องตามกฎเขา
ครับ
อาหารก็ต้องของเขายังไงไอ้สูตรแบบเขาอ่ะ ยังไงอ่ะเราก็มองไม่ถูกตาก็เลยบอกไม่ได้คิดมากตาก็เลี้ยงแม่ตามภาษาตาเลยแหละ
ครับผม แต่การทำแบบนี้มันทำให้ราคาเราแข็งแรงไหมตา
ก็ดีขึ้นแหละก็จะจับกลุ่มอ่ะ
ดีขึ้นแน่นอน ครับผม
สองเวลาขายก็ยังมีพ่อค้ามา อย่างเราตั้งราคาเองได้มั่ง
ครับผม
ถ้าประธานดีนะ
อืม
ถ้าเขาซื่อสัตย์กับเราไม่เอาเปรียบเราอ่ะ
นี่
ว่าแต่หักทุกอย่างแลกนี่แต่เขาแย่เราอ่ะ
อืมอันนี้ตาก็ต้องพูดตรงๆนะผม
เอาเขาพูดตรงถ้าเขาไม่บังคับมา
ครับ
ต้องซื้ออาหารบริษัทมูลบริษัทนี้
นี่
สมัยเนี้ย ไอ เขามันได้ทุกยังไงอ่ะพวกบริษัทน่ะ มันต้อง ไม่ต้องไปคิดอะไรอ่ะ
ครับ
แม้แต่เป็นโฆษณาขายปุ๋ยอ่ะถ้าผมขายได้เยอะผมก็ได้เปอร์เซ็นต์เยอะ
อืมครับผม
เนี่ยอย่างนี้แหละ
ผมถามตาอย่างนี้ถ้าการรวมกลุ่มเนี่ยมันทำให้มีอำนาจในการต่อรองเยอะไหม
เอาก็มีถ้ากลุ่มเราซื่อสัตย์ต่อกันน่ะ
นี่
ต้องแบบเรา มั่นใจด้วยกันน่ะ
ครับผม
จากคนหนึ่งไปคนละทิศละทางอ่ะ
งั้นผมขอถามคุณตาแบบนี้ตอนนี้มันมีกลุ่มวากิวเนาะ แล้วทำยังไงถึงกลุ่มชาโลเล่บราห์มันเนี่ยมันจะถึงจะแข็งแรงครับตา
เอาของเรามันไม่มีไอ้คนที่จะยืนเอาเล่อะเขาขึ้นวากิวเพราะวากิวตลาดคนเขากินเยอะ
อืม ครับผม มันกว้าง ครับผม
เนื้อเพราะหมูให้ไอ้วัวหมูวัวให้อาหารน่ะเนื้อมันก็จะอร่อยกับวัวกินหญ้านะ
ครับ
มันมีมันแทรกแล้ว พอก็เริ่มตลาดขยายขึ้นมันก็ดีขึ้นแหละ
ครับผม
ไม่ว่าอะไรอ่ะ มันไอเล่บามันนี่มันยังจังหวัดอื่นน่ะ
ครับ
เขาก็มาซื้อไปขุนน่ะ
อืม
บางคนกินเยอะอะไรมันก็ดีหมดแหละ
ครับ
ถ้าคนกินน้อยอ่ะเขาก็เลือกกินในของดีๆอ่ะเนาะ
ครับผม
ก็อย่างนั้นแหละครับ
ทำไมคุณตาถึงไม่อยากจะเข้าพวกกลุ่มอะไรแบบนี้
โอ้ตาไม่มีเวลาที่จะไปนั่ง
อืม
ร่วมกับพวกเขานะ
ครับผม
สองตาก็ไม่คิดว่า จะเลี้ยงใหญ่โตขนาดนั้น
อืม
ตาก็เลี้ยงตามภาษาบ้านๆน่ะ
ครับผม
เอาอยู่สบายๆไม่ต้องไปซีเรียสไอ้ที่ขาดไม่ได้เนี่ยตาเลี้ยง ตาก็ให้ไอ้กินดีมีชัยนี่แหละ
ครับ
สองโอ้ตอนนี้คนโทรมาเยอะเลย
ครับผม
ว่าเลี้ยงหมูโตช้าก็ จะให้ขอเบอร์ไอ้กินดีมีชัยบางคนโทร ได้เบอร์ไปโทรไปทางบริษัทเขาก็ถามว่าได้เบอร์จากใคร
อืม
เขาก็บอกว่าได้จากเราเนาะ
ครับเพราะผมเชื่อเลยว่าคุณตานี่คนโทรมาหาเยอะจริงๆครับ
เยอะช่วงนี้ตอนนี้วัวไม่เท่าไหร่หมูเยอะ
หมูนี่เยอะมาก
หมู เยอะเลย
นี่
หมูนี่ เนี่ยเรื่องของเรื่องถามมาสูตรอาหารตาทำไมหมูมันโตเร็ว
อืม
ไอ้ ตาก็บอกว่า ก็ไอ้เนี่ยจะขาดไอ้กินดีมีชัยไม่ได้
ครับผม
กินดีมีชัยนี่มันทำให้หมูโต
อืม
สองขี้ก็ไม่เหม็น
ครับผม
ขี้แข็ง
ขี้แข็งด้วย
เอาก็เนี่ยก็โทษ
อ่ะมาดูครับ
ดูขี้หมูเนี่ยมันออกมาแข็งนี่
นี่นี่นี่
นี่
ครับผม
เนี่ยมันไม่เละ
ให้ดูอย่างนี้เลยนะครับ
นี่มันไม่เละ
ครับ ขี้ไม่เละนะครับ
ไม่เละ
อ่า
แม้แต่ลูกหมูในคอกหมูขุนน่ะมันก็ไม่เละนั่น
ครับผม นี่หมูคุณตาใช้สูตรอาหารตัวเองนะครับผมแล้วก็กินดีมีชัยนะครับดูครับ
ก็นี่แหละ อ่ะ
แข็งแรงมาก
ก็เนี่ยยานมได้2 เดือนแล้วแหละ
ครับผม
แม่มันเพิ่งจะทับนู่น
ครับผมแม่ก็ทับแล้วด้วย
แม่ทับแล้วก็ไม่ธรรมดามัน
ครับผม
40 วันมันทับแล้ว
นี่
ทีนี้ตามันเลยอายุแต่ตามัวแต่ยุ่งยุ่งก็
ครับ
มันเลยรอบไม่ได้ทับ
ตาไม่สบายหรือเปล่าครับ
ไม่หรอกเพอเอิญมันไอตอนเช้า
นี่ ครับผม
สอง มันถามว่าเหม็นไหมมันก็ไม่ได้เหม็นมากหรอก
ครับผม
หมูเนี่ยดู อันนี้ก็ท้องหมดแล้วเนี่ย
หมูกี่ตัวครับตาตอนนี้
ตอนนี้แม่มัน13
ผมบอกเลยว่าผมถ่ายคลิปเนี่ยชิวๆไม่มีกลิ่นเลยนะผมบอกเลย
ก็13นี่มันท้องแล้ว10อ่ะยังไม่ท้อง 3นี่ก็นี่ยัง
ครับ ครับผม ดูบรรยากาศเอานะครับผมสุดยอด
ก็นี่แหละ ไม่ เลี้ยงแบบตาเนี่ยเอาว่าแล้วมันจะร่ำรวยไหมมันรวยช้า
ครับ
มันไม่ได้รวยปุ๊บปั๊บ รวยแบบ <laughs> ยังไงอ่ะ
ครับ
ไอ้รวยเร็วอย่างนั้นน่ะ มันมีโอกาสสมมติว่าล่มก็ล่มหมดเนื้อหมดตัว
ผมขอย้ำแบบนี้อีกครั้งหนึ่งลูกหลานนะบอกให้อยู่เฉยๆนะครับผม
ก็ลูกไม่ให้ทำแล้ว
<laughs> นี่ลูกไม่ให้ทำแล้วนะครับผม
อ้าว
แต่ตาคือมันด้วยความแบบ
ก็เนี่ยคนแก่มันทำได้แค่เนี้ยมันไม่ได้เหนื่อย
ทำมาแบบนี้อยู่แล้วไง ครับ
ให้จะมีเงินซื้ออาหารตอนนี้หมู20 ตัวนี่ก็กินประมาณเดือนละ10,000
ครับ
เนี่ย เหมือนบางคนไอ้เมื่อวานใครเนาะก็โทรมาก็ถามว่าอ้อที่อุดร
ครับ
ก็ว่าตาเอาเลี้ยงอะไรจะได้กิน เอาอะไรหามันกินเอาเงินมาจากไหนเอา
นี่
เงินก็หาไปขายลูกหมูบ้างขาย นู่นขายนี่ยังไม่รู้จะบอกไม่ถูก
เป็นการวนไป
ก็วนไป
ครับผม ผมบอกเลยว่าตาแกหมุนเงินเก่ง
ไม่ต่อไปอ่ะก็คงไม่มีปัญหาหรอก
ครับ
ไอ้นี่ตาประคองว่าให้ถึงตุลาเนาะ
ครับผม
ตาไม่ทับเยอะและให้มันออกตุลามันก็จะมีถึงมันแม่สาวมันได้60-70 ตัวเนาะ
ครับ
แต่นี้ เรามีข้าวเปลือกแล้ว มันกินจนถึงเมษา พฤษภานู่นอ่ะ
ครับ
เนี่ยตาทนให้ถึงปีใหม่เนี่ย
ครับ
มันก็จะมีกองทุนแล้วพอเกี่ยวข้าวก็บดข้าวชุดนี้ซื้อแต่ปลาปนกากปาล์มเดือนหนึ่งไม่ถึงหมื่นหรอก แต่นี่หมูก็กินได้แล้วพอได้ขายชุดหนึ่ง4
ครับ
เดือนน่ะ
อืม
5 เดือนน่ะ
ครับผม
ตาก็มีกองทุนแล้ว
อืม
2-3 แสนแต่นี่ตาก็ไม่ทุกข์แล้ว
ครับผม
เอาก็เอาไอ้2-3
นี่
แสนไปเลี้ยงไอ้ร้อย
ครับ
ผมพอไอ้ร้อยมา ตอนนี้ลูกหมูไม่ต้องซื้อเนาะ
นี่ครับผม
ลูกหมูไม่ต้องซื้อ พอมันกินหมด2-3 แสนตาก็มีเงิน600,000แล้วตอนนี้
ผมถามอันนี้ตาวันก่อนตาว่าจะเปิดเขียงหน้าฟาร์มใช่ไหม
เอาก็ทำมันถูกเกินน่ะ
<laughs> นี่
หาไม่ได้เนาะ
ครับ
ขายมั่งแจกมั่ง
นี่
ให้มันรู้ไปสิ
ให้มันรู้ไปนี่ผมอย่างชอบ
ก็ห มูพ่อเองเลี้ยงเอง
อันนี้แกคุยวันก่อนนะครับผม
เอาหมูอินทรีย์ไม่พูดถึงถ้าอนาคตไม่มีใครซื้อ
<laughs> ครับผมเดี๋ยวจัดเองเลย
คนมันต้องกิน
ขายโลละ100เลยใช่ไหมตา
เอาโลละ 100 อันนี้เราไม่ได้ตัดราคาไอ้เขียงนะ
<laughs> นี่แน่นอนจริง ครับผม
ก็เขียงไม่มาซื้อผมนี่
อืม
<laughs> ถ้าซื้อแล้วไอ้แค่55
นี่
60เนี่ย
ครับ
ไอ้เขาจับเมื่อวาน คนที่อยู่สารคาม
ครับผม
เขาชวนตาเลี้ยงไอ้บริษัทสีไทยอ่ะ
ครับ
ก็บอกว่าตาเลี้ยงเลยอาหารเอาของเขาถึงเวลาจับเขาจะมาจับหมดเลย
อืม
เลี้ยงของเราไม่ได้เลี้ยงเหมือนของซีพีนะเลี้ยงเราเองแต่ซื้ออาหารเขา
ครับ
อาหารเขาส่ง
อ่า
จนจับอ่ะ
ครับผม
จับเสร็จเขาก็หักค่าอาหารเหลือกำไรก็เป็นของเราแต่มันต้องเหลือสิ
อืม ครับ
งวดหนึ่งถ้า100 ตัวก็เหลืออยู่แล้ว100,000อ่ะเข้านะมันดี
อืม
ถ้าจับกลุ่มอ่ะมันก็เป็นพื้นฐานแต่หนึ่งกลุ่มเราต้องซื่อสัตย์ต่อกัน
อืม ครับผม
แบบมีอะไรก็ปรึกษากันเลี้ยงยังไงคุยยังไงก็
หมายถึงกลุ่มสหกรณ์นะครับผม
ตลาด ก็นั่นแหละต้อง ไอ้มั่นใจด้วยกันน่ะ
ครับ
ไม่ใช่พอเลี้ยงแล้วโดยมาก ของเราอ่ะมันไม่ค่อยซื่อ
อืม
สมมติว่าหักเงินกองทุนนี่
ครับ
หักไว้ไปเงินหายหมด
ครับผม
แรกคนไหนกันแย่มก็ไปกับเขาไม่ได้อ่ะ
เอาเป็นว่า FC ที่สนใจก็ลองศึกษาดูเยอะๆนะตาเนาะ
ก็ดู
อ่า
ตอนจะจับกลุ่มกันน่ะก็ไม่จำเป็นจะต้องไปก็ตั้งเองก็ได้สหกรณ์
ครับผม
ตั้งอยู่บ้านเราอ่ะ
อืม
รวมกันแล้วก็ตั้งสหกรณ์ไปเลย
แต่ที่สำคัญคือต้องซื่อสัตย์ต่อกัน
แล้วก็ไปจดทะเบียนเป็นบริษัท
ครับผม ครับ
เป็นห้างหุ้นส่วนอย่างเงี้ยเรามีสิทธิ์ต่อรองกู้เงินเขาได้
อืม ครับผม
หนึ่ง ก็ให้เป็นปศุสัตว์เป็นพี่เลี้ยง
อืม
อย่างจะหมู่ไหนตำบลไหนอ่ะเรามารวมแล้วเสร็จแล้วก็ จดทะเบียนเป็นห้างหุ้นส่วนยังไงอ่ะ
นี่ผมพูดตรงนะบางคนดูตาแบบบ้านๆนะที่จริงแล้วคุณตาเนี่ย สุดจริงนี่ครับผม
เอาก็ไม่ได้สู้แต่ว่า
องค์ประกอบความรู้รู้หมด
ก่อนจะทำอ่ะพอเราได้จดทะเบียนแล้วแต่นี่ ให้ปศุสัตว์เป็นพี่เลี้ยง
อืม
ตอนนี้เงินกองทุนมีกู้ตั้งเยอะแยะ
ครับ
แต่นี่พวกเราเล่นกู้มา อย่างสมมุติว่ากู้มาซื้อวัวเนาะ
อืม
เพราะ ไม่มีประธานไม่มีกรรมการอ่ะมาชี้แต่วัวในคอกตัวเล็กๆแล้วจะเลี้ยงยังไงมีกำไร
ครับ ครับผม
มันต้องหนึ่ง
อันนี้คือคุยตรงๆนะครับ
อ้าวก็เกิดถ้าก็ตั้งกองทุนมาให้ปุ๊บเนาะ อ้าวจะซื้อวัวนายกซื้อได้4 ตัวก็ไปบอกประธาน
อืม
เนาะประธานก็ เซ็นรับและกรรมการ2 คนเซ็นแล้วก็ไปเบิกเงินได้วัวมาเลี้ยง
ครับ
อันนี้เล่นพอได้เงินมา จะต่างคนต่างเบิกมันไม่ได้มันก็เจ๊งปะเนาะให้
อืม ครับผม
แต่นี้
อ่า
หนึ่ง วัวอย่าไปชี้แต่วัวในคอกตัวเล็กๆ
ครับผม
เขาก็จำกัดให้ซื้อวัวไม่ต่ำกว่าอะไรอ่ะ2 ปีขึ้นไปอ่ะ
ครับ
แล้วมาขุนอ่ะมันจะได้โตเร็ว จะไปเอาเลือกไอ้ตัวเล็กๆมาก็เลี้ยงตายก็ไม่ได้เงิน
อืม ครับโอเคประมาณนี้นะครับผม
นั่น ครับ
ขอบคุณคุณตามากเลยครับ
นั่นแหละ